หนทางนะคะเขาก็จะมีเจ้าป้ายนี้นะคะ เป็นป้ายอันนี้เก๋อ่ะ อันนี้เป็นข้าวใส่ถ้วย มันคือข้าวแกงกะหรี่ข้าวแมว
โอ้ยตัวใหญ่มากเลย อันนี้เป็นเมนูท้องถิ่น สี่สิบเจ็ด เมนูนะครับ ของแต่ละจังหวัด
เปรี้ยวๆหวานๆโอเคค่ะ อร่อยดี นอกจากคาวาโกเอะยังเป็น host town สำหรับเก็บตัวนัก
กับอู่แน่เลย
อ๋อมันมันดึงมันเองไม่เชื่อ วันนี้เราทำ vlog กันอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะแล้วก็เพียวปลุงนะคะ วันนี้เราสองคนก็ ถือว่าอากาศดีก็เลยจะออกไปทำ vlog ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกัน ก็
ติดตามกันดูนะครับจริงๆอากาศดีเนี่ยไม่ใช่ว่าแดดออกนะ
ใช่ให้
แค่ฝนไม่ตกก็ถือว่าอากาศดีแล้ว
ใช่ โดยเฉพาะช่วงนี้นะ หลังจากที่แบบว่าฝนตกติดกันนานๆหลายวันนะคะทำให้เราแบบไม่สามารถออกไปทำคอนเทนต์ได้นะ วันนี้พอไม่มีฝนปุ๊บเราเลยต้องรีบออกเลยค่ะ
ไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้างครับ
ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่คาวาโกเอะนะคะ เพราะว่าเป็นที่ที่ไม่ไกลจากบ้านเราเนาะขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศของเมืองที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่จัดโอลิมปิกเนาะเป็นสนามเออ
Host Town
เป็นสนามแข่งขันนะคะ
ก็มีกอล์ฟ ม
ยิงปืนแล้วก็มีบาสเกตบอลนะคะ
ี ยิงปืนใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าความคึกคักของบรรยากาศก่อนโอลิมปิกจะเริ่มเดือนนี้
ใช่ แต่แต่เดี๋ยวเมื่อกี้พูดไปว่ากีฬาสามประเภทใช่ไหมสามประเภทเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
คือเขาจะจัดภายในจังหวัดไซตามะนะ แล้วก็คาวาโกเอะเป็น
อืม
host town ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยหนึ่งในกีฬาเนี่ยก็มีที่นี่ด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายใน เมืองคาวาโกเอะนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับ City Hall นะ หรือศาลาว่าการนะครับ ก็จะมีความคึกคักประมาณหนึ่งนะ ส่วนตรงนี้เป็นที่จอดรถของ ศาลาว่าการเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เมืองคาวาโกเอะจะมีความคึกคักสำหรับโอลิมปิกปีนี้แค่ไหนนะ
จะบอกว่า พวกป้ายต่างๆที่อยู่ในเมืองเนี่ยเขาก็จะมี โอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยคือ
เนี่ยจะมีป้ายข้างบนนะ ตามเสา
ใช่แล้วก็เนี่ยตามถนนหนทางนะคะเขาก็จะมีเจ้าป้ายนี้นะคะ เป็นป้ายโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ ติดตลอดเส้นทางเลยเปิดปิดนะทำนี้
ปิดบ่ายสามอะปิดเร็วมากเลยนะ
ใช่เปิดห้าโมงห้าโมงเช้าปิดบ่ายสาม
เปิด อืม
ไอ้ตรงป้ายนาฬิกามันขยับได้อะ
อืม ตัวเล็ก
อันนี้ก็เป็นเมนูในร้านก็จะมีความกิ๊บกรุบอันนี้เก๋อ่ะ อันนี้เป็นข้าวใส่ถ้วย มันคือข้าวแกงกะหรี่หรือเปล่า
แจมเคอเล่
ใช่ โอ้วันนี้คึกคักเนาะวันนี้ ว่าคนไม่เยอะเลยนะคะ ทาสแมว
แมวตัวใหญ่มากเลย
แมวเป็นนางเอกมาก
อันนี้เป็นเมนูท้องถิ่น สี่สิบเจ็ด เมนูนะครับ ของแต่ละจังหวัดนะ ของไซตามะก็เป็นอันนี้นะครับ
สี่สิบเจ็ดกิโล
อืม
ก็คือหนึ่งเมนู มาแล้วพี่อบลงอันนี้อันหยัง โอ
อันนี้ฟราปูชิโน่ไซตามะ
้ โอ้จริงจังจริงจัง เดี๋ยวต้องตั้งก่อน แป๊บนึงนะทุกคนพอของกินมาแล้วว่า เราจิตใจละลงละลาย
ชิมให้ดูหน่อย
ได้พี่อบถ่ายรูปอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
เออได้
ตัว choc ball อ่ะมันมีความ glitter นิดๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาชิมเมนูของจังหวัดเราเนาะ
นั่งกันแน่นเลย ชิมให้ดูหน่อย
อืมได้
เดี๋ยวให้สาวแซ่บชิม
เดี๋ยวตั้งก็ได้พี่โอ โอเคขอถอดนิดนึง ตอนที่มานั่งอ่ะไม่มีคนเลยนะ
อืม
แต่พอเรามานั่งปุ๊บอะคนหลังเราเต็มเลยเดี๋ยวรีบกินแล้วรีบไปดีกว่า อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยอ่ะ จะบอกว่า มันเหมือนกินกับเหมือนกินเมนูชา ชายูสุของ Starbucks เขาอะ ซึ่งมันจะมีความเปรี้ยวแล้วหวานแต่มันค่อนข้างหวานไปนิดนึงนะสำหรับสาวแซ่บนะ รสสตรอเบอรี่ถูกถูกกลบด้วย citrus อะ แต่มันมันไม่เหมือน citrus อะมันเหมือนยูสุมากกว่า เปรี้ยวๆหวานๆโอเคค่ะอร่อยดี รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ใช้ได้เหมือนอยู่เยอรมันเลย
จริงเหรอขนมปังมันเหนียวไหม
อืม แต่นี้เขาเรียกเวียนนานะ
หรอข้างในเป็นไงอะขอส่งเข้ามาในกล้องหน่อย อ๋อเป็นไส้กรอกแล้วเขาทาอะไรอะคะตัวเพสนี่มันคืออะไร
น่าจะเป็น มัสตาร์ด
อ๋อ เป็นมัสตาร์ดกรอบนอกนุ่มในหรือว่านุ่มเลยคะ
อืม ข้างนอกนุ่มเหมือนเอ้ยข้างนอกนุ่มแต่ข้างในเหมือนแต่ข้างในนุ่มข้างนอกเหมือนฝรั่งเศสอ่ะ
อาข้างนอกกรอบนิดหน่อยนะคะ
ความแข็งหน่อย กำลังดีจัง
กำลังดี โอเค
อืม
ไม่ใช่มายองเนสนะคะ เป็นคัสตาร์ดเนาะ มายองเนสไหม
มุสตาร์ดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมัสตาร์ด
อ่า มัสตาร์ด มัสตาร์ด โอเคค่ะ ก็เป็นหอระฆัง
อันนี้เป็นเบียร์ท้องถิ่นนะครับโคเอโด เดี๋ยวไปดูกันต่อนะ
อยู่ในพิกัดที่เรา
นี่นะครับ เป็นหอระฆังไม้ เดี๋ยวพาไปดูนะ
คาวาโกเอะหรือเมืองที่ถูกกล่าวขานว่าเป็น little Edo เมืองเก่าที่ยังคงอนุรักษ์บ้านเรือนโกดังเก่าเอาไว้ให้เป็นสมบัติของเมือง ซึ่งคาวาโกเอะเป็นเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่ในจังหวัดไซตามะค่ะสำหรับการแข่งขันโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นอกจากคาวาโกเอะยังเป็น host town สำหรับเก็บตัวนักกีฬาแล้ว ก็ยังเป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬากอล์ฟที่สนามคาซูมิกาเซกิคันทรีคลับอีกด้วยนะคะ
อันนี้เป็นการวิ่งคบเพลิงวันที่แปดนะครับ ที่จะถึงนี้ ที่เมืองนี้นะ อืม
ระหว่างเส้นทางวิ่งคบเพลิงโอลิมปิกตู้กดน้ำก็มีการติดป้ายโฆษณาให้เข้ากับธีมด้วยนะคะ อีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองคาวาโกเอะที่ทำให้คนที่ได้มาเยือนต่างก็หลงใหลนั่นก็คือร้านค้าที่อยู่สองฝั่งของถนน ที่มีทั้งร้านขายของที่ระลึกขนมของฝากที่เป็นเมนูท้องถิ่นสไตล์ญี่ปุ่น ที่บางอย่างก็หาซื้อได้แค่เฉพาะที่นี่ค่ะทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกว่าเป็นเมืองเก่าที่ดูคึกคักและมีชีวิตชีวามากๆเลย
อืมคนเดิน
วิ่งรถเปล่า
ใช่วิ่งรถเปล่า เอามา warm หรือเปล่า อ้าวมีหนุ่มต่างชาติด้วย วิ่งกลับอู่แน่เลย
<coughs> ตีรถตีรถเปล่าครับ
ตีรถเปล่า แล้วนะคะ
ร้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าดงกุลีค่ะ เป็นร้านที่จำหน่ายสินค้าของสตูดิโอจิบลี่นะ ใครเป็นแฟนคลับจิบลี่เนี่ยก็ต้องมาแวะที่ร้านนี้ค่ะ ตู้กดน้ำในเมืองคาวาโกเอะเนี่ยจะมีขวดโค้กนะคะที่ packaging เป็น Limited Edition เฉพาะที่นี่ค่ะ สามารถนำไปเป็นของฝากของคนที่บ้านได้เลย
อันนี้ให้ดูนะ
หน้ากากอันเนี้ยแบบเห็นวัยรุ่นญี่ปุ่นเขาชอบมากๆเลยอะค่ะเขาก็จะมาใส่ ใส่คู่กับ
ช่วงหน้าร้อน
เออใส่คู่กับแบบชุดยูกะ
เทศกาลหน้าร้อน เรียกว่าคาชิยะโยโกโชะ
ใช่
ปิด
เป็นเขาเรียกอะไรตรอกขนมหวานใช่ไหม Candy Alley นะคะ
อืม สมัยก่อนนะผลิตที่เนี้ย
ร้าน ร้านอุนางิตรงเนี้ยเคยมากินด้วย ราคาแรงอยู่แต่ก็อร่อยใช้ได้
แต่บอกว่าวันนี้ปิดไปเยอะแล้วเนาะ มันมืดมันเย็นแล้ว
<laughs> เรามา เรามาเย็น เรามาเย็นนะคะ เหมือนจะมีที่จัดชื่อดัง อยู่ที่ไซตามะนี่แหละไม่รู้ว่าเขายกเลิกหรือเปล่า ช่วงโควิด
เริ่มเก็บร้านกันหมดแล้วนะ
ใช่
หอระฆังไม้ในปัจจุบันสร้างขึ้นใหม่หลังจากไฟไหม้ครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม และเป็นหอคอยสามชั้นที่มีความสูงประมาณ สิบหก เมตร เป็นสัญลักษณ์ของเมืองคาวาโกเอะ ปัจจุบันระฆังตีวันละสี่ครั้งค่ะ
อ๋อมันมันดึงมันเองอะนะเชื่อ หนึ่งครั้ง
อ๋อ ดีเจจุงนะคะ <laughs> ได้มาเห็น เนี่ยค่ะคือเขาจะตี
อ๋อง้างอีกแล้วเนี่ย
เอางานอีกรอบเขาจะตีอีกครั้งเนี่ย
น่าจะตีหกว่า หกโมงเย็น
วันนี้เราก็มาฟังระฆังนะคะเป็นระฆังไม้ ที่ตีสดๆจากคาวาโกเอะเลย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ